OFFICE STAR CDD ลำปาง 2024 สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเสริมงาม จังหวัดลำปาง คำขวัญอำเภอเสริมงาม ศิลปาชีพบ้านแม่ต๋ำ โป่งน้ำร้อนเด่นตระการ คู่บ้านวัดนางอย งามชดช้อยผ้าทอ พอเพียงเกษตรกรรม น้ำใจงามคนเมืองเสริม แผนที่อำเภอเสริมงาม มีจำนวนครัวเรือนทั้งหมด 8,094 ครัวเรือน ประชากรจำนวน 20,737 คน เป็นชายจำนวน 10,131 คน หญิงจำนวน 10,603 คน และ LGBTQ 3 คน จำนวน 4 ตำบล ตำบลทุ่งงาม ตำบลเสริมซ้าย ตำบลเสริมกลาง และตำบลเสริมขวา และมีจำนวนอปท 5 อปท ได้แก่ เทศบาลตำบลเสริมงาม เทศบาลตำบลทุ่งงาม เทศบาลตำบลเสริมซ้าย องค์การบริหารส่วนตำบลเสริมขวา และองค์การบริหารส่วนตำบลเสริมกลาง มีบุคลากรทั้งหมด 4 ท่าน ได้แก่ นางนันทนา องอาจ พัฒนาการอำเภอเสริมงาม นางสาวทันตา ทะเกิงการ นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ นายนิธิต ใจปลา นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ และนายกรันภพ สุขสันต์สิริกุล นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ การบริหารงบประมาณประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ไตรมาส 3 ถึง 4 งบยุทธศาสตร์คิดเป็นร้อยละ 100 งบบริหารคิดเป็นร้อยละ 85.39 กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี งบบริหารเบิกจ่ายคิดเป็นร้อยละ 95 เงินทุนหมุนเวียนคิดเป็นร้อยละ 296.87 และเงินอุดหนุนคิดเป็นร้อยละ 100 ปริมาณงานมีดังนี้ หมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 23 หมู่บ้าน โครงการ กข คจ จำนวน 12 หมู่บ้าน กลุ่มออมทรัพย์จำนวน 14 กลุ่ม สกจ จำนวน 3 แห่ง ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีจำนวน 2 หมู่บ้าน ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาจำนวน 8 แปลง และหมู่บ้าน สกพ จำนวน 19 หมู่บ้าน ผลการดำเนินโครงการ Office Star CDD ลำปาง ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 การพัฒนาองค์กร 5 ด้าน 1. บริหารงานดี ภาวะผู้นำ พัฒนาการอำเภอปฏิบัติตนเป็นต้นแบบให้แก่ผู้ใต้บังคับบัญชา ครองตนเป็นผู้อยู่ในศีลธรรม มีคุณธรรม ทำหน้าที่ในการดูแลบ้าน และสมาชิกในครอบครัวให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และครองตนปฏิบัติตนเป็นต้นแบบของการรับผิดชอบในหน้าที่ ปฏิบัติหน้าที่ตามบทบาทและใช้หลักคุณธรรมเป็นกลางในการบริหารงาน อีกทั้งครองงานบริหารงานให้ถูกต้องตามระเบียบแนวทางเป็นไปตามแผนงาน บรรลุเป้าหมายและเกิดประสิทธิภาพ 1.2 การบริหารองค์กร มีกลยุทธ์ในการทำงานดังนี้ แจ้งทำความเข้าใจยุทธศาสตร์การบริหารให้กับทีมงานทราบ แบ่งงานตามความถนัด จัดปริมาณงานให้เหมาะสมกับลักษณะงาน จัดทำแผนปฏิบัติงานเป็นปฏิทินรายเดือน และอัปเดตทุกสัปดาห์ และแจ้งให้ทีมทราบ ติดตามงานให้เป็นไปตามแผน หากพบว่างานไหนมีปัญหาจะเข้าไปช่วยเหลือเพื่อให้งานนั้นเดินต่อได้ โดยเฉพาะในสภาวะคับขัน และบุคลากรไม่เพียงพอ 1.3 โมเดลการขับเคลื่อนงานของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเสริมงาม ขับเคลื่อนงานโดยใช้โมเดล CDD เสริมงาม to Office Star C222 CS Smart Strong Strategy และ Synergy 2T Training 2 2A Active Action 2R Write Report 2. ประสานงานดีภาคีมีส่วนร่วม 2.1 การประสานงาน สพอ.เสริมงาม ได้ประสานงานภาคีเครือข่ายพัฒนาชุมชนดังนี้ 2.2 การบูรณาการการทำงาน การมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย โดยใช้ 5 กลไกในการขับเคลื่อนและพัฒนาการตามรูปภาพนี้ 3. องค์กรคุณธรรม 3.1 พอเพียง สร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ลดการใช้ถุงพลาสติก งดใช้โฟม ใช้ทรัพยากรของราชการอย่างคุ้มค่า เกิดประโยชน์สูงสุด 3.2 วินัย เจ้าหน้าที่พช.ปฏิบัติตนตามประมวลจริยธรรมข้าราชการพลเรือน รักษาวินัยและรับผิดชอบในการปฏิบัติหน้าที่ของตน มีการส่งเสริมให้เจ้าหน้าที่พช.ออมเงินในรูปแบบของสมาชิก สอพช.กลุ่มออมทรัพย์ สอพช.ลป.ฝากเงินกับสถาบันการเงิน ทำประกันชีวิต และเจ้าหน้าที่พช.ดูแลสุขภาพของตนเองให้มีสุขภาพดี เช่น ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ รับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ งดอาหารที่ส่งผลเสีย 3.3 สุจริต เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนทุกคน ประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริต มีการประชาสัมพันธ์ข่าวสารทางราชการ เจ้าหน้าที่พช.ให้บริการผู้มาติดต่อทุกคน ทุกหน่วยงานอย่างเท่าเทียมเต็มใจ ไม่เลือกปฏิบัติ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ บริหารงบประมาณ ใช้จ่ายงบประมาณที่ได้รับจัดสรรได้ถูกต้องตามระเบียบ บรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการ 3.4 จิตอาสา เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนทุกคนร่วมกิจกรรมจิตอาสาในวันสำคัญของชาติ บำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวม และมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือครัวยากจน ครัวเรือนเปราะบาง ผู้ด้อยโอกาส ผู้ประสบภัย 3.5 กตัญญู เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนทุกคนเข้าร่วมกิจกรรมแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ร่วมราชพิธีในวันเฉลิมพระชนมพรรษาทุกพระองค์ วันนวมินทรมหาราช วันปิยมหาราช เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนทุกคนเข้าร่วมกิจกรรมวันกตัญญู เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนทุกคนรณรงค์การใช้และสวมใส่ผ้าไทยทุกวันอังคารถึงวันศุกร์ 4. บริการดี 4.1 บริการด้านข้อมูล เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำนวยความสะดวกด้านข้อมูลแก่ประชาชน กลุ่ม องค์กรที่มาติดต่อและหน่วยงานภายนอก 4.2 คลิกชุมชน ส่งเสริมให้มีการดาวน์โหลดเพื่อให้ใช้ประโยชน์แพลตฟอร์มบริการดิจิทัล คลิกชุมชน ได้ตามเป้าหมายที่กำหนด เผยแพร่ประชาสัมพันธ์การใช้บริการแพลตฟอร์มบริการดิจิทัลคลิกชุมชนเดือนละ 2 ครั้ง ผ่านช่องทาง LINE Facebook 5. ประชาชนมีคุณภาพชีวิตดี 5.1 ประเด็นเน้นย้ำ 10+1 1. การพัฒนาศักยภาพศูนย์การเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล จัดตั้งเครือข่ายศูนย์เรียนโคกหนองนา อำเภอเสริมงาม ประเมินผลศักยภาพ ศูนย์เรียนรู้จำนวน 8 แห่ง มีแผนการขับเคลื่อนพัฒนาศูนย์เรียนรู้ตามกรอบคิด 5P 2. การสร้างความมั่นคงทางอาหาร ขยายผลการปลูกผักสวนครัวจาก 10 เป็น 30 ชนิด ครบทุกครัวเรือน ปลูกผักสวนครัวในที่ว่าการอำเภอเสริมงาม ปลูกผักสวนครัวในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ปลูกผักสวนครัวในวัด และปลูกผักสวนครัวในโรงเรียน 3. โครงการผ้าไหมไทยใส่ให้สนุก จัดกิจกรรมส่งเสริมการใช้และสวมใส่ผ้าไทยทุกวัน ส่งเสริมการใช้เส้นใยธรรมชาติ ส่งเสริมการย้อมสีธรรมชาติโดยจัดตั้งศูนย์บริการข้อมูลและพัฒนาผ้าย้อมสีธรรมชาติ และจุดย้อมสีในพื้นที่หมู่บ้าน ชุมชน ตำบลละ1แห่ง ส่งเสริมให้ผู้ประกอบการมีช่องทางการตลาด เพื่อจำหน่ายและเพิ่มรายได้ โดยให้ไปร่วมจำหน่ายในงาน กิจกรรมจังหวัดและระดับประเทศ 4. ศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้ความช่วยเหลือครัวเรือน TP Map ปี 2566 ครบทุกครัวเรือน รวม 35 ครัวเรือน ครัวเรือนเป้าหมายผ่านเกณฑ์จปฐ.ปี 2567 ครบทุกครัวเรือน 5. โครงการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์โอท็อปส่งเสริมการผลิตเพิ่มช่องทางการตลาด และการจำหน่ายสินค้ามียอดจำหน่ายเพิ่มขึ้น สนับสนุนผู้ประกอบการโอท็อปให้มีความพร้อมในการเข้าร่วมโครงการดิจิตอลวอลเล็ต 6. กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เพิ่มจำนวนสมาชิกบุคคลธรรมดาได้ตามเป้าหมาย ส่งเสริมการรวมกลุ่มให้มีประสิทธิภาพเกิดการหนุนเสริมอาชีพ บริหารจัดการหนี้เกินกำหนดชำระต่ำกว่า10%ภายในเดือนกันยายน 2567 7. คลิกชุมชน เรียนรู้ ดู เที่ยวทั่วไทยไปกับคลิกชุมชน สื่อสารการใช้ประโยชน์คลิกชุมชน บันทึกข้อมูลในการบริการคลิกชุมชน และจัดกิจกรรมขับเคลื่อนเผยแพร่ผ่านช่องทางต่างๆ 8. การบริหารการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน ทบทวนและเสนอชื่อแต่งตั้งเป็นคณะทำงานบริหารการจัดเก็บข้อมูล แต่งตั้งอาสาสมัครเก็บข้อมูลโดยลงทะเบียนอาสาสมัครในโปรแกรมและประชุมชี้แจงอาสาสมัคร สามารถบริหารจัดเก็บจปฐ.ปี 2567 ได้เกินเป้าหมาย เป้าหมาย 8,082 ครัวเรือน จัดเก็บได้ 8,094 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 100.15 9. กองทุนชุมชน จัดตั้งหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด กองทุนแม่ของแผ่นดินครบจำนวน 20 หมู่บ้าน ส่งเสริมการออมภาคครัวเรือน โดยการสร้างความรู้และความเข้าใจ แก่กรรมการและครัวเรือนในหมู่บ้าน สามารถเพิ่มจำนวนสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์จากเป้าหมาย 558 คน ทำได้ 688 คน คิดเป็นร้อยละ 123.30 บริหารจัดการหนี้ สำนึกดี แผนดีบริหารหนี้ได้ ในสจก.บ้านปงแพ่ง ดำเนินการได้ตามเป้าหมาย 30 ครัวเรือน 10 บริษัทประชารัฐรักสามัคคี อำเภอคัดเลือกกลุ่มเป้าหมายใน 3 กลุ่ม เพื่อนำเสนอให้เป็นเป้าหมายในการดำเนินงานได้แก่ ด้านเกษตร กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผักปลอดสารพิษ บ้านนาเอี้ยง ตำบลเสริมกลาง อำเภอเสริมงาม ด้านการแปรรูป วิสาหกิจชุมชนกลุ่มศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์ถั่วลิสงชุมชน บ้านศพแม่ทำ หมู่ 2 ตำบลเสริมซ้าย ด้านการท่องเที่ยวชุมชน 1. บ้านโป่งน้ำร้อน หมู่ 1 ตำบลเสริมกลาง หมู่บ้านโอท็อปนวัดวิถี 2. บ้านแม่ตำ หมู่ 1 ตำบลเสริมซ้าย หมู่บ้านท่องเที่ยวโดยชุมชน บวก 1 องค์กรคุณธรรม เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนทุกคนประพฤติตน พอเพียง มีวินัย สุจริต มีจิตอาสา และมีความกตัญญู ดังตัวชี้วัดคำรับรองการปฏิบัติราชการ ตัวชี้วัดรายทีมดังนี้ และตัวชี้วัดคำรับรองการปฏิบัติราชการ ตัวชี้วัดรายบุคคลดังนี้ 5.3 นวัตกรรมการจัดการองค์ความรู้ สผอ.เสริมงามได้จัดทำบันทึกองค์ความรู้จำนวน 1 เรื่อง ชื่อองค์ความรู้ การขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้ ทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนาให้มีชีวิต